เมื่อหลวงปู่เอี่ยมต้องมาปะทะกับนางตะเคียนที่อาละวาดชาวบ้าน ครั้งหนึ่งณตำบลบ้านป่าเกิดเหตุประหลาดใต้ต้นตะเคียนใหญ่ยามค่ำคืนผู้ผ่านไปผ่านมามักเห็นเงาหญิงผมสยายยืนร้องไห้หัวเราะสลับกันเสียงหวยโหนก้องไปทั่ว ผู้ที่พบต่างล้มป่วยต้องให้หลวงปู่เอี่ยมช่วยรดน้ำมนต์รักษา แรกเริ่มท่านเมตตาเพียงแก้ไขแต่เมื่อเหตุร้ายบ่อยขึ้นผู้คนทั้งหมู่บ้านหวาดกลัวหลวงปู่เอี่ยมจึงกล่าวหนักแน่นว่า อยู่ร่วมกันไม่ได้แล้ว และคืนเดียวกันนั้นท่านจุดตะเกียงนั่งภาวนาคาถาหน้าต้นไม้ใหญ่ก่อนเป่าลมปราณใส่ด้วยอำนาจแห่งธรรมคืนแล้วคืนเล่าต้นตะเคียนค่อยๆโรยแรงกิ่งก้านซบเซาใบเขียวกลายเป็นเหลืองจนลำต้นแห้งผากประหนึ่งสิ้นวิญญาณสิงสถิต นับแต่นั้นมาเงาหญิงผมยาวไม่ปรากฏอีกหมู่บ้านกลับคืนสู่ความสงบชาวบ้านล่ำลือสืบต่อว่าวิญญาณนางตะเคียนถูกบังคับให้ละสังขารไม้ชั่วกัลปวสาน ผู้คนต่างยกย่องบารมีหลวงปู่เอี่ยมว่าเป็นเกราะคุ้มครองที่แท้จริง และนี่คือตำนานหลวงปู่เอี่ยมแห่งวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรี